ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ฮอตเหรอคะ
มีความมั่นใจด้วย
ฮอตอันนี้หรือเปล่า ที่ไหนนะคะหมายถึงว่า อ๋อคอนเสิร์ตเหรอคะจริงๆก็ ที่ชอบนะคะ ก็ชอบที่เต้ยคู่โอค่ะ สนุกดีค่ะ มันเป็นโชว์ที่แบบว่ามันเป็นโชว์เต้นโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าโชว์นั้นสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกโชว์หนึ่งที่ชอบก็เป็นโชว์วงดนตรีค่ะ
หลายคนก็มอง
ชอบหมดเลยค่ะ ชอบทั้งวงเลยค่ะ
หลายคนก็มองว่าเราขึ้นมาแบบเป็นนางเอกแถวหน้าแบบ
เต็มตัว
เต็มตัวแล้วเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ช่องค่ะ ที่แบบว่าเล็งเห็นมองเห็นว่าให้เราอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจค่ะ
ก็มีอุบัติเหตุเรากลัวไหมคะอย่างที่พี่แต้วจะโดน
ใช่ค่ะ ก็จริงๆเต้ยเชื่อว่าวันนั้นไม่ได้มีใครอยากให้มันเกิดเรื่องอะไรแบบนั้นนะคะทาง stage เองเขาก็คงไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโชคดีมากที่ไม่มีใครเป็นอะไรเลยค่ะ ก็ดีใจที่ไม่มีใครเป็นอะไร
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ารอบแรกคิวมันจะรวนๆไปนิดนึงเป็นไงฮะบรรยากาศหลังเวทีวุ่นไหมฮะ
อ๋อ คือ จริงๆทุกคนข้างหลังเวทีคนเยอะมากค่ะ แล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดใน มุมของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คนมันเยอะด้วยล่ะค่ะ ก็อยากที่จริงๆช่องสามก็อยากที่จะมอบความสุขมอบความสนุกให้อาจจะมีอะไรแบบว่าขาดขาดเกินเกินไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็คิดว่าแฟนๆแบบรักพวกเราอยู่แล้วค่ะอภัยให้เราอยู่แล้วค่ะ
ในวันนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะเต้ยเนาะ
ผ่านไปได้ด้วยดีมากๆค่ะ แล้วก็กระแสแฟนๆทุกคนก็แบบ happy มากๆ
แต่หลังจากคู่มาริโอแล้วคนก็ลุ้นอยากให้คู่กันอีกนะจะมีไหมฮะ
ค่ะตอนนี้ยังไม่มีนะคะ ถ้าเกิดว่ามียังไงเดี๋ยวจะบอกค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีค่ะ
เรื่องหัวใจบ้าง
ค่ะ
เรื่องหัวใจของส่วนตัวว่ายังไงบ้าง
เรื่องหัวใจตอนนี้คือเป็นศูนย์ค่ะ ไม่ได้มีอะไรเลย
ไม่หนุ่มๆเข้ามาคุยเลยเหรอเต้ย
ไม่มีเลยค่ะจริงอันนี้พูดจริงๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าแบบ ต้องตอบเป็นดาราแบบว่าไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีจริง ๆ ค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบคุย ไม่ได้มีคุยกับใครเป็นพิเศษค่ะ
เพราะเขาเห็นว่าเต้ยมีข่าวกับพี่บอยหรือเปล่า
คงอย่างนั้นด้วยค่ะ ก็เลยแบบไม่มีใครกล้าเข้ามาอะไร
มีแซวพี่บอยไหมคะว่ามีข่าวกับพี่บอยทำให้ไม่มีหนุ่มเข้ามาเลย
ก็ไม่ได้แซวนะคะ แต่ว่าแอบคิดแบบนั้นเหมือนกัน
เหมือนเห็นเพิ่งไป
เราเล่นเราเล่น
จะมีไปบอกพี่บอยจะไปคุยกับพี่บอยไหม
ทานข้าว
แซวไหมคะ
ไม่มีหรอกค่ะ มันก็เข้าใจว่าการที่อยู่ตรงนี้กับการเป็นข่าวหรือว่าอะไรมันก็เป็นของคู่กันเราก็เล่นละครกับพี่บอยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ยังสนิทกับพี่บอยอยู่
ก็สนิทค่ะ แต่ก็สนิทกันเป็นพี่เป็นน้องไม่ได้แบบมีอะไรอะค่ะ
เห็นไปทานข้าวด้วยกันด้วย
มีลูกไปทานข้าวด้วยกันด้วย
รูปที่พี่บอยลงใช่ไหมคะ
ในไอจี
พอดีว่าวันนั้นนางนั่งกินข้าวเปลี่ยวๆอยู่คนเดียวค่ะแล้วเต้ยเดินผ่านไปเจอพอดีก็เลยเข้าไปแบบแกล้งนางอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือบังเอิญ
เจอกันเมื่อวาน
บังเอิญ บังเอิญค่ะบังเอิญ
หวานไหมคะมื้อนั้น
ไม่ ลงไปแปะนั่งแปะแป๊บเดียวแล้วก็คุยเล่นแป๊บเดียวแล้วก็ไปกินข้าวกับครอบครัวต่อค่ะ ไม่ได้แบบว่านัดกันหรืออะไร
เออ เออ
พอพี่บอยลงรูปก็เหมือนแบบว่าสร้างความจิ้นขึ้นไปอีกอะไรอย่างงี้
ก็ขอบคุณแฟนๆค่ะที่แบบว่ายังแบบยังจิ้นกันอยู่แล้วเขาก็จบไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณที่แบบยังเห็นว่าเราสองคนแบบอยู่ด้วยกันแล้วก็น่ารักดีหรืออะไรก็ happy
แสดงว่ามี feedback มาถึงเต้ยค่อนข้างเยอะ
ก็ได้ยินคนมาแซวบ้างค่ะ อ่านในอินเทอร์เน็ตบ้างเลยค่ะก็เห็นอยู่
ถึงขั้นมีเป็นแฟนคลับเต้ยบอยอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็มีนะคะก็มี IG ที่เป็นแบบว่าเป็นบ้านเต้ยบอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเหมือนกันค่ะ
เราก็มีหลายบ้านเลยนะอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีแฟนคลับหลายบ้านใช่ไหม
มีหลายคู่เลย
จริงๆก็แฟนคลับเขา happy ยังไงก็ให้เขามีความสุขแบบนั้นนะคะเต้ยก็พอเห็นเขามีความสุขเต้ยก็โอเค happy ไปด้วย
อืม กับอีกหนึ่งหนุ่มเห็นว่าปลื้มนายณภัทรมากยังไง
ค่ะ ปึ้มเล่นๆค่ะ แบบสไตล์แบบแม่ป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เอออันไม่ได้แบบจริงจังแบบชอบ
ไม่ไม่ไม่เลยค่ะ เป็นแบบน้องน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูเขาตั้งแต่ที่เขาเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอุ้ยน้องคนนี้น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
แต่น้องเขาก็ชอบคนโตกว่าด้วยนะ
เออ
แต่ไม่มีค่ะน้องแบบเอ็นดูเหมือนน้องคนหนึ่งค่ะ
เออ มี
บนเวทีเราก็เป็นแกนนำเชียร์เลยอ่ะ
ค่ะ ก็ที่ยืนอยู่ก็น้องนายก็เด็กที่สุดค่ะ แล้วก็ดูแบบน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ
อืม
กรี๊ดๆแซวๆแบบขำๆมากกว่าค่ะ
อืมมีโอกาสได้เจอกันบ่อยป่ะคะกับนาย
กับน้องนายเหรอคะก็ไม่นะคะ หลังจากคอนเสิร์ตก็ไม่ได้มีอะไร
อืม
ตอนถ่ายแบบเหรอคะเต้ยก็ทำเป็นเก๊กๆของเต้ยค่ะ
เออ
แบบทำเป็นเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆเขินไหมคะ
ก็ไม่ค่ะ พอไปเจอน้องแล้วน้องเขาน่ารักค่ะ ก็คุยกันปกติละค่ะ ก็เขินเล่นๆไม่ได้แบบว่าจริงจังค่ะ
อืม
ตอนนี้เต้ยก็ยังโสดอยู่ ตอนนี้เหรอคะตอนนี้โสดมากๆค่ะโสดสนิทมากๆค่ะ
อืมพี่บอยเขาห่วงหรือเปล่าเขามีมาแซวบ้างไหม
เขาแซวไม่น่าจะเป็นการแซวแบบห่วงนะคะ น่าจะเป็นแซวเล่นมากกว่าเรื่องน้องนายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
นะโอเค
ค่ะขอบคุณ